สวัสดีค่ะ พบกับรายการวอลเลย์เครซี่ วันนี้นะคะรายการวอลเลย์เครซี่ก็มีข่าวความเคลื่อนไหวนะคะ แฟนวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยได้เฮกันแน่ๆค่ะ เพราะว่าไทยเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆเลย ที่จะเป็นเจ้าภาพสนามวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 รอบสุดท้ายค่ะ จากกรณีที่วอลเลย์บอลเวิลด์นะคะได้ประกาศเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 รอบแรก 3 สนามแรกไปแล้วนะคะ ปรากฏว่าไม่มีรายชื่อของประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเลยค่ะทำให้แฟนลูกยางเนี่ยลุ้นกันว่าไทยจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพรอบสุดท้ายหรือไม่ และล่าสุดนะคะนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่าไทยเนี่ยมีโอกาสเป็นเจ้าภาพรอบสุดท้าย 80% เลยค่ะ จากที่ตอนแรกนะคะทาง FIVB เนี่ยได้เลือกประเทศจีนไว้ แต่ดันขอถอนตัวไปก่อนค่ะ ฝ่ายจัดก็เลยพุ่งเป้ามาที่ประเทศไทย เชื่อมั่นว่าเราเนี่ยมีความพร้อมอยู่แล้ว ส่วนสนามแข่งขันนะคะ ก็ยังคงเป็น Indoor Stadium หัวหมากเหมือนเดิมค่ะ มีความมั่นใจทางการกีฬาแห่งประเทศไทยแจ้งว่า ถึงเวลานั้นมีความพร้อม รวมทั้งจะใช้จังหวัดนครราชสีมาเป็นสนามแข่งขันอีกที่ จากที่ตอนแรกนะคะที่ประกาศรายชื่อ 3 สนามแรกมานะคะ ในการแข่งรอบแรก VNL เนี่ยไม่มีชื่อประเทศไทยนะคะ เราก็ใจตุ๊บๆต่อมๆแล้วใช่ไหมคะ ว่าทีมชาติไทยของเราจะได้เข้ารอบสุดท้ายหรือไม่ แต่พอมีสถานการณ์นี้เข้ามานะคะ โอกาสที่ไทยจะได้เป็นเจ้าภาพรอบ 8 ทีมสุดท้ายนั้นมีเยอะมากเลยล่ะค่ะ และการแข่งขัน VNL 2024 รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะคะกำหนดการแข่งขันจะมีการจัดขึ้นในวันที่ 20 ถึงวันที่ 23 มิถุนายน ปี 2567 ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง หลังจากที่ได้รับฟังข่าวนี้ไปแล้ว ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ คิดว่าประเทศไทยของเราจะสามารถเป็นเจ้าภาพการแข่งขัน VNL รอบสุดท้ายได้หรือไม่ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ